อ่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม ก็ผลหวยรัฐบาลไทย ออกมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา รางวัลที่หนึ่งออก หนึ่งหกเก้าห้าสามศูนย์ สองตัวล่าง หกสอง แล้วก็หมุนสี่ครั้งก็มีครั้งแรกก็ สองหกหนึ่ง ครั้งที่สอง สามแปดสี่ ครั้งที่สาม เจ็ดแปดศูนย์ แล้วก็หมุนครั้งที่สี่ก็คือ ศูนย์หกหก มาดูแนวทางของเราว่ามีอะไรเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ <laughs> ก็มารายงานผลประกอบการเนาะ ว่าได้กำไรหรือขาดทุนยังไง <laughs> ก็จะมี สูตรนี้ที่เป็นพระเอกของเขามา ทุกงวดเลยตั้งแต่ลงคลิปเนาะ สูตรเด็ดแซ่บแฮง เน้นสิบหน่วยบนชนแล้วยังไงก็ต้องมา ชนได้ศูนย์กับหนึ่งผมก็เน้นให้เลยศูนย์กับหนึ่งเนาะอ่าเขาก็เดินมาต่อ เอองวดนี้สูตรพระเอกของเราเดินต่อเนาะศูนย์กับหนึ่ง แล้วก็มี สูตร แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าไหน เยอะจนหาไม่เจอ อ่ะ ก็ เอ่อ สูตร สูตรแต้มรวมสูตรแต้มรวมหลุดเนาะ สูตรแต้มรวมเราหลุด แต้มรวมสามตัวบนได้ศูนย์กับหนึ่งแต่กลายเป็นตัวเด่นแทนเออ <laughs> หลักสิบสูตรหลักสิบบนหลักสิบบนไปพลาด เลขหกไปลงล่างเนาะ เลขหกไปลงล่างหกเจ็ดแปด ถ้าสิบบนเราถูกผมว่าน่าจะถูกของเรา สูตรแต้มรวมสองตัวบนก็ได้หกเจ็ดแปดก็ลงล่าง ชุดสองตัว สองตัวให้ จับตามแต้มรวม สองตัวตรงเนาะสองตัวบนตรงเนาะดันลงล่างนะครับ เข้าตรงๆด้วยหกสองเนาะหกศูนย์หกหนึ่งหกสองเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดแปดแปดเก้าแปดศูนย์ ตัวรองหกสอง เข้า เข้าล่างตรงๆเลยชุดเก้าชุดนี้เออ อ่าปกติเขาเดินมาที่บนตรง มาห้างวดนะเออ นี่เจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์ห้า มารอบนี้เขากระโดดลงล่างไปเลยเป็นหกสองตรง ก็ ผิดหวังเลย ผิดหวังนิดๆเน้นบนไปลงล่างนะก็ ส่วน ชุดสรุป ชุดสรุป ผมหาใบอีกใบหนึ่งไม่เจอนะ ชุดสรุปผมเน้นให้ เด่นที่สุดก็คือเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์แล้วก็หกเจ็ดศูนย์เนาะ ก็พลาด พลาดไปไม่เข้าโต๊ดนะ เออ มันไปเข้าสูตรดับหรือเปล่า ดับสามอ่ะ ของผมอ่ะ ใช่ สิบหน่วยบนดันไปดับสามไม่ดับดันมา หลักสิบ เต็มเต็มเลยนะ ผมอุตส่าห์วางไว้ที่หลักร้อยแล้วนะถ้ามาก็คือมีสิทธิ์มาได้หลักร้อย <laughs> เขา เออนี่ไงสูตรดับไม่อยู่นะครับ ดันมาเต็มๆเลยกลายเป็นตัวเด่นเนาะ เออ แล้วตัวนี้หลักหน่วยที่ผมเน้นให้สูตรนี้ก็เข้านะ หน่วยสองตัวบนล่างนะหน่วยสองตัวบนล่าง สูตรนี้ หลังจากที่งวดก่อนห้าหกเก้าศูนย์เขาก็มาที่ศูนย์เต็มๆด้วยศูนย์ผมเน้นให้เมื่อวานว่าวิ่งรูดก็คือยังไงศูนย์ก็ต้องมา ตัวเดียวผมฟันให้ศูนย์นะเมื่อวาน ก็ถ้าใครได้ดูไลฟ์สดตัวชุดสรุปเนาะ ก็คือผมเน้นศูนย์หลายคลิปแล้วแหละ อ่าอย่าง คลิปหน่วยบนหน่วยบนของผมก็เดินต่อนะเดี๋ยวก็จะเอาให้มามาให้ดูเหมือนเดิมเนาะหน่วยบนสเลเต เจ็ดตัวเขาเดินดีอ่า งวดนี้เขาเข้าไป สามงวดก่อนเขา สามงวดหรือสี่งวดหนึ่งสองสามสี่ สี่งวดก่อนเขาเข้าสามตัวครบสามตัวเลยนะ เนี่ย อะไรเนี่ยเก้าศูนย์สาม ศูนย์สามไม่กี่งวดมาอีกแล้ว เออ อันนี้สองเจ็ดสอง ตัวนี้แปดเจ็ดสอง ตัวนี้ หกศูนย์ห้า รอบนี้เข้ามาแค่สองตัวเนาะ เลขสามที่คิดว่าน่าน่าจะเป็นตัวดับสิบหน่วยเขาไม่ดับดันมาเลขสิบหลักสิบด้วย สามศูนย์ นี่ที่ผมวงไว้ก็จะมีชนกับสูตรอีกสูตรหนึ่งอ่ะหลักหน่วยอ่ะมีศูนย์กับเก้าผมเน้นศูนย์ด้วย สูตรนี้ผมเน้นศูนย์ด้วยนะ เน้นถูกหลังด้วยนะเลขศูนย์ เอามาสองตัวนะสามศูนย์ เออหน่วยบนเดี๋ยวก็เอามาให้ดูอีกนะ ก็ยังเดินดี อ่ะ เสียดายชุดสรุป ถ้าเข้าโต๊ดก็ยังดีเนาะสามเจ็ดศูนย์ถ้าใครมีมีใครตัดสามศูนย์นะก็มี เอฟ ซี บางคนเขาชอบสามเจ็ดศูนย์เนาะ ถ้าตัดสามศูนย์ด้วย <laughs> ก็คง ได้เฮกันนิดๆเนาะอืม ถ้าเป็นเลขดังเนาะสามเจ็ดศูนย์ก็เขาอาจจะหนีเลขเจ็ด ก็เลยดึงห้ามาแทน <coughs> ก็จะมีใกล้เคียงอีกสูตรหนึ่งก็นี้สูตรเอ่อที่ได้แต้ม ได้แต้มหนึ่งผมจับห้าหกศูนย์เนาะมาห้าสามศูนย์เนาะ ก็หลักร้อยเข้ามาห้าเนาะอืม ก็ถือว่าใกล้เคียงเออโอเค ไม่เข้าตรง เอามาดูกันใหม่วันนี้เดี๋ยวนำสูตร แรกมาดูกันเลยอ่ารอบนี้เขาจะออก วันที่ วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะเดือนนี้เดือนกรกฎาจะมาสามรอบเลยนะก็รีบเก็บข้อมูล <laughs> สู้กันต่อเนาะ ไม่ได้ออกวันที่หนึ่งกรกฎาคมไม่หนึ่งสิงหานะครับออกวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมซึ่งน่าจะเป็นวันจันทร์ น่าจะเป็นวันจันทร์นะ เอามาดูสูตรแรกกันเลยสูตรพระเอก สูตรพระเอกก็คือสูตร <coughs> สูตรเด็ดแซ่บแฮงนี่แหละครับ แซ่บแฮงเด้อ ว่ารอบนี้เขาจะได้ตัวไหน ก็เป็นสูตรนี้แหละที่ได้โซนหนึ่งเนี่ยแหละอืม โอเค สองสูตรชนเอามาดูสูตรแรกกันเลย สูตรแรกก็ ใครยังพอจำสูตรได้ <laughs> สิบ สิบครั้งที่หนึ่งบวกด้วย อ่าร้อยครั้งที่สองบวกด้วย สิบ กับหน่วยครั้งที่สามแล้วก็บวกเก้าคงที่นะ โอเคนะไหนนี่ ตรงนะ สิบร้อยสิบหน่วยบวกเก้าคงที่โอเค นี่คือสูตรแรก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวก แปดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกศูนย์ได้สิบเจ็ดสิบเจ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบ หก ได้ยี่สิบหกนะก็ใส่ หก เจ็ด แปด เก้าเอาเดินไปสี่สเต็ป ก็เหมือนเดิม นะเนี่ยเดินไปอย่างเงี้ยโอเค ส่วนสูตรที่สองจะใช้ หน่วยครั้งที่สามบวกด้วยร้อยครั้งที่สี่ อ่ะนี่ก็คือเหมือนเดิมนะ หน่วยร้อยบวกกัน เดินไปทีละสามสเต็ปหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะเดินไปทีละสามนะบวกสามบวกสามบวกสามนะ โอเค ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ฝั่งนี้ดีกว่ายืดออกมาหน่อยนะก็จะได้ ศูนย์ สาม บวกสามเป็นหก บวกอีกสามเป็นเก้าบวกอีกสามเป็นสิบสอง อ่ะ ศูนย์สามหกเก้าสอง ทีนี้มาดูตัวชน รอบนี้มีชนไหมสองสูตร หก ตัวแรกเลขหก ใส่หกก่อนนะ มาดู เจ็ดไม่มีแปดไม่มีเก้า ชนที่หกกับเก้า ชนสองตัว ชนสองตัวก็โอเคนะหกกับเก้า รอบนี้สิบหน่วย หกกับเก้าน่าสนใจไหม <laughs> อ่ะ ชนกันอย่างนี้ละได้แค่สองตัว จัดไปครับรอบนี้ เดินดีมาอย่างนี้ห้ามพลาดนะครับ นะ ศูนย์สองสามเข้าที่สุเข้าที่สองเออนี่ ศูนย์สองสามเข้าที่สองชนหกเจ็ดเข้าที่เจ็ด ชนเก้ากับ เก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์ก็มาที่ศูนย์ ล่าสุดชนศูนย์หนึ่งอ่าชนศูนย์หนึ่ง เขาก็มาที่เลขศูนย์ รอบนี้ชนที่หกกับเก้า ตัวไหนจะมา อ่า สิบ หน่วย บน งวด สามเอ็ดกค เน้นให้ หกกับเก้า ไม่รู้ว่าหลักสิบหรือหน่วย หก เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ แค่นั้น สองชุด หก เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ โอเคครับรอบนี้ เน้นไปเลยว่าหกกับเก้าต้องมา สูตรเขากำลังแรงครับเดินดีก็ ไม่ควรพลาดนะครับสูตรนี้ก็ คิดว่าน่าจะเดินต่อนะ หกกับเก้า เดี๋ยวสูตรต่อไป สูตรต่อไปน่าจะเป็นสูตรหลักหน่วย เพราะว่าหลักสิบ หลักสิบพลาดเนาะ ก็ ดูหลักหน่วย ว่า ตัวเลขจะมาชนไหมก็จะนำสูตรหน่วยบนตัวนี้มา ประกบแล้วก็จะมีอีกสูตรหนึ่งเนาะก็สูตรนี้ เออ สูตรนี้ สูตรหน่วย หน่วยตัวนี้ ที่ช่วงหลังเขาเดินมาที่ หลักหน่วยบน ก็ตัวเลขแค่สองตัวเองนะ หลังจากที่เขามาที่อะไร สามสี่เข้ามาศูนย์สาม เก้ากับศูนย์เก้ากับศูนย์เขาลงล่างนะนี่ ยิงวันนี้ลงล่างแล้วก็มาที่หนึ่งสองเข้ามา เจ็ดสอง ห้ากับหก ห้ากับหกเขาก็มาทั้งห้าทั้งหกบนล่างเลยล่าสุดก็คือเก้ากับศูนย์ เขาเดินมาที่เลขศูนย์บนอ่ะ รอบนี้ก็จะนำสูตรนี้มาพิจารณาด้วยว่าจะมาชนกับหกกับเก้าไหม ถ้าไม่ชน สามารถจับชุด เข้ากับชุด หกเก้าได้เนาะเออแล้วก็จะนำหน่วยบนตัวนี้มาประกอบด้วยว่ามีหกกับเก้าอยู่ในหลักหน่วยไหมถ้าไม่มี เราก็ พิจารณาง่ายหน่อยอ่ะสำหรับ คลิปแรกของ ของงวดนี้ ก็ฝากไว้ให้พิจารณาเพียงแค่นี้นะครับ นำสูตรไป เก็บรวบรวมไว้ก่อนเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ